มะขามเปียก ตะไคร้ใบมะกรูดใส่เลยครับ หอมขมิ้น กระเทียม ใส่เลยครับ เกลือครับเกลือ ปิดฝารอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วเรามาปรุงรสได้เลยนะครับ น้ำปลาหนึ่งช้อน ผงปรุงรส หนึ่งช้อน น้ำตาล หนึ่งช้อน ผงชูรส หนึ่งช้อน ครับ จากนั้นเราใส่ปลาทูได้แล้วนะครับ อันนี้ใช้ปลาทูตัวใหญ่นะครับ ใส่ปลาทูได้เลยนะครับ ครับเมื่อ เนื้อปลาสุกดีแล้วนะครับ ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ใส่ผักชี ต้นหอมนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ครับ ปลาทูต้มขมิ้นนะครับพร้อมเสิร์ฟนะครับ